สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันต่อนะคะ จากเรื่องคราวที่แล้วเราสร้างเรื่องของตารางไปนะคะ วันนี้ครูจะพามา ฝึกปฏิบัตินะคะ หรือมาดูคลิปวิธีการสร้างแผนผังนะคะ ด้วยเครื่องมือ SmartArt นะคะ อันนี้ แบบฝึกหัดนี้นะคะจะอยู่ในหนังสือที่เราเรียนกันในหน้า 97 นะคะ ข้อ 5 ถ้านักเรียนมีหนังสือนักเรียนก็เปิดหนังสือตามได้เลยนะคะ เราไปดูวิธีการกันนะคะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของโปรแกรม Microsoft Word กันนะคะ อันนี้เราจะสร้างแผนผังนะคะ ด้วยเครื่องมือที่ชื่อว่า SmartArt นะคะ นักเรียนไปที่เมนู Insert นะคะ แล้วก็เลือกนะคะ มองหาปุ่มเครื่องมือที่ชื่อว่า SmartArt นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ คลิกลงไป นะ เสร็จแล้วมันจะมีให้ เราเลือกรูปแบบรูปทรงให้เราใช้งานค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ให้นักเรียนไปเลือกที่เมนูด้านข้างซ้ายมือนะคะ ชื่อว่า Process นะคะ เสร็จแล้วไปที่หาเลื่อนเมาส์ค่ะ เลื่อนเมาส์หาตัวอย่างตัวนี้ค่ะนะ รูปนี้เลยคลิกลงไปค่ะ นะคะ เสร็จแล้วโอเคค่ะ นะคะ พอได้หน้าตาแบบนี้ออกมานะคะ เราสามารถจัดการกับแผนผังตัวนี้นะได้อย่างไรบ้างนะ สิ่งแรกเลยนะคะ ถ้าเรานะคะอยากได้ เครื่องมือตัวนี้นะคะ รูปภาพนี้ ให้เพิ่มมากกว่า 3 รายการนะคะ 1 2 3 เราคลิกที่ Add Shape นะคะ คลิกเลยปุ๊บนะคะ มันก็จะได้อันที่ 4 มา 5 มานะคะ ถ้าเราคลิกเลือกเกินนะคะ ความจำเป็นนะคะ เราก็คลิกแล้วก็ delete ที่แป้นพิมพ์นะคะ คลิกเลือกที่เราไม่ต้องการ ออกนะคะ แล้วก็ delete นะคะ นอกจากนี้เราสามารถเพิ่ม เรื่องของ ข้อความด้านในได้นะคะ จาก 2 แถวเป็น 3 แถวก็ได้ ก็เลือกมาสักอันหนึ่ง สมมติครูจะเพิ่ม ใน ช่วงแรกนี้นะคะ ให้มีแถว 3 แถวนะคะ สามารถพิมพ์ข้อความได้ 3 แถวก็เลือก add bullet นะคะ คลิก นะคะ สังเกตว่าตรงนี้จะมีด้วยกัน 3 แถว แต่ตรงนี้มี 2 แถวนะคะ เราไม่อยากได้เราก็ลบ delete ทิ้งตามปกติได้เลยนะคะ ที่แป้นพิมพ์นะคะ นอกจากนี้นะคะเราสามารถนะคะเรียกใช้แท็ก เพนตัวนี้ได้นะคะ ที่จะมีเค้าโครงให้เราดูว่าเราต้องการจะพิมพ์อะไรตรงไหนนะคะ หรือเราจะพิมพ์ด้านข้างนี้เลยก็ได้ ไม่ต้องเรียกใช้เครื่องมือตรงนี้ก็ได้ ถ้าไม่ใช้นะคะเราก็กากบาทปิดไปนะคะ จากนั้นนะคะ เรามาพิมพ์ตามตัวอย่างในหนังสือกันนะคะ แถวแรกนะคะ ก็พิมพ์ได้เลยนะคะ ใครพิมพ์เร็วพิมพ์ได้เลย ถ้าใครไม่ได้พิมพ์ก็ดูที่ครูไปนะคะ ดูทักษะทาง มือถือนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราก็จะมาทบทวนกันในชั้นเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราสามารถเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนสีของแผนภูมินี้ได้ แผนผังนี้ได้นะคะ ด้วยคำสั่ง change colors นะคะ เราใส่ สีอะไรนะคะ เราเลือกสีเข้าไปได้เลยนะคะ มันก็จะมีสีแบบสำเร็จรูปให้เรานะคะ สมมติครูเลือกสีนี้นะคะ แล้วก็เลือก ในลักษณะของรูปแบบเป็นมิติก็ได้ เป็นแบบธรรมดาก็ได้ ไล่สี นะ สีเข้มสีอ่อนได้เช่นเดียวกันนะ สมมติครูใส่สีเข้มแล้วมีเงาด้วยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ออกมานะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใส่สีตัวอักษรได้ไหมลองดูนะคะ เราอยากได้สีตัวอักษร เราก็ใส่ นะคะ ใส่ได้นะคะ ก็คุมข้อความแล้วก็ใส่สีลงไปนะคะ ลักษณะนี้ นะคะ ก็ลองไปเล่นดูนะคะ ก็สามารถที่จะปรับแต่งได้ตามความต้องการนะคะ ก็สามารถใส่สีได้นะคะ เรียบร้อยครูพาไปบันทึก ข้อมูลบันทึกงานเราเลยนะคะ ไปเมนูไฟล์ Save As นะคะ แล้วก็เข้าไปพื้นที่เก็บงานของนักเรียนเหมือนเดิมค่ะ ในที่นี้เขาให้ตั้งว่าแบบฝึกปฏิบัติข้อ 5 นะคะ หน้าเพจนะคะ เราก็ใช้ P97 นะคะ ตามด้วยชื่อนามสกุลของนักเรียนครูก็ใส่วงเล็บไปเลย ช่างยนต์ชย2ค่ะนะคะ ครูก็เซฟนะคะ ก็จะเห็นว่าเรามีงานเก่าของคราวที่แล้วอยู่นะคะ ก็ save as หรือเซฟได้เลยนะคะ งานนักเรียนก็จะถูกบันทึกเป็นแบบฝึกปฏิบัติข้อ 5 P96 นะคะ วงเล็บชื่อของนักเรียนเองนะคะ วันนี้นะคะครูมาแนะนำเรื่องการใช้เครื่องมือ SmartArt นะคะในการสร้างแผนผัง ตามตัวอย่างในหนังสือนะคะ ซึ่งก็ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ